อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมของ Black Desert Online นะครับ วันนี้ผมก็จะมา สอนวิธีฟาร์มนะครับ ไอตัวนี้นะฮะหา ชิ้นส่วนนะครับ มาทำให้ตัว อัญมณีเขี้ยวสีเลือดนะฮะกล้าหาญนะครับ ซึ่งมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ โซนหมาป่าแดงนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมอัพ node ไว้ที่ สิบเอ็ด นะครับ เวลาเราอัพก็ใช้ตัวพวกตัว ที่เราไม่ค่อยได้เล่นนะครับ อัพตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การ drop ของไอเทมด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะว่า หนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมจะได้สักกี่อันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเร่ง speed เลยนะเพื่อความรวดเร็วครับ ไป อ่ะก็ ตีผมตีมาประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับ คือไม่ได้เลยฮะผมก็งงมากเลยนะ ได้แหวนมาสองวง อ่าอันนี้วงละร้อยกว่า เอ็ม นะครับ แต่ว่าอันนี้สามารถขายได้ถึงสี่ร้อยนะฮะ ครั้งที่แล้วผมมาแป๊บเดียวได้สองอันนะ อันนี้คือสองอันที่ผมได้ไปตอนแรก อ่ะเดี๋ยวไปผมพาไปดูที่ตลาดแล้วกันว่ามันรูปร่างเป็นยังไงนะครับ ไป อ่ะตอนนี้เราก็กลับมาที่เมืองแล้วนะครับ ก็ อันนี้นะครับไม่มีขายในตลาดนะครับไอตัวคาทูนักเนี่ยครับ ก็คือมันเป็นผูกมัดตัวละครนะครับขายไม่ได้นะฮะอันนี้พอดีว่าผมได้มาหนึ่งอันนะครับ ก็คืออันนี้เดี๋ยวผมจะรวบรวบรวมให้ดูครับหลอมให้ดูนะฮะว่า พอหลอมแล้วมันจะกลายเป็น ไอเทมอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูในตลาดนะครับต้องใช้ หินอัญมณีเวทมนต์ดำนะครับ เดี๋ยวไปดูนะอันนี้ผมซื้อไว้แล้วนะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ อืมไหนเอ่ย นี่ครับ กล้าหาญนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับแบบสายโจมตีนะครับ จะใช้ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจะ มีไอเทมป้องกันอีกครับ ราคามันก็จะแพงขึ้นไปอีก นะฮะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเป็นอะไร อ่าอยู่ใน อันนี้ยันมณีนะฮะ โจมตีนะครับ เลือกราคาที่สูงที่สุด นี่ฮะตัวนี้ถ้าเกิดเราหลอมแล้วอ่ะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านเลยนะครับ อืม แล้วมีอีกตัวนึงนะฮะมันจะหลอมเป็นตัว อันนี้ป้องกันนะครับ ก็คือพอเราเอามาแล้วมันจะเป็นน่าจะเป็นอันนี้ ก็ราคามันก็ใกล้เคียงกันนะครับเดี๋ยวดูตลาดนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบแปด นะครับ ดูว่าจะทำอันไหนดีนะครับ อืม อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบเก้า อันนี้แพงกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะทำอันนี้กัน เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ตอนแรกผมกะว่ามัน drop ง่ายอยู่นะครับ บางทีผมไปได้ สองสาม เม็ดเลยนะ แต่บางทีไปไม่ได้นะครับ นี่ผมได้อันเดียวเอง ลองลองดู อ่า ตัวนี้นะครับ อ้าวไม่ใช่ แปรธาตุอย่างง่ายนะครับ ใช่ไหม จำมั่วละ อ่า แปรธาตุอย่างง่ายนะครับ อันนี้ใช้สองอันเอง อืม ส่วนอันนี้ อ่า ได้แล้วนะครับ ส่วนอันนี้ผมดูในตลาดให้ว่ามันแพงเท่าไหร่ ไม่แพงนะครับ อีกตัวหนึ่ง เราสามารถซื้อได้นะครับ อ่า ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ล้านกว่าๆนะครับ ซึ่งคุ้มมาก ถ้าเกิดสมมติว่าไปฟาร์มที่นี่แล้วได้มา ก็จะได้ ตัวนี้ เนี่ยก่อนหน้านี้ผมขายไปแล้ว ก็ได้ สี่ร้อยห้าสิบแปด นะครับ เก็บตังค์ แล้วอันนี้ก็ขายไปนะฮะ ไป ปึ๊บ อืม อ่ะ โอเคนะครับ อ่า สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมี อะไรดีๆนะ ผมก็จะมาลงคลิปเพิ่มเติมนะครับ ให้เพื่อนได้ดูนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ